สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ น้องก็พาทุกคนนะคะ มาดูพระอาทิตย์ยามเช้านะคะ ที่ริมหาดค่ะนู่นพระอาทิตย์ขึ้น ส่วนหมาวิ่งมา <laughs> หมายังมาเล่นน้ำทะเลนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมไว้นะคะพอดีว่าจะบอกว่า นู่นค่ะ เรือประมง
เรือ เรือประมง
นะคะ แต่ว่าหมาสองตัวนี้เป็นแค่ไฮไลท์นะคะไปวิ่งเล่นกับหมาก็ได้ค่ะ <laughs> เห็นปลาไหมเมื่อกี้ เห็นปลาไหมเมื่อกี้ มาเล่นนะทะเลแต่เช้ารู้สึกเหนียวตัวแล้วนะคะ ดูสวยมาก
ค่ะทุกคนหลังจากที่เรา ไปถ่ายรูปเล่นเสร็จยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็
กะเพราทะเลมีไหมครับ
ถึงเวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ
กะเพราทะเล เอาละจาน
เป็นราดข้าวหรือว่าจะเอาเป็นจาน
เอาเป็นละข้าวเอ้ยจานก็ได้เป็นจานดีกว่า
กับ จานแล้วเป็นกับข้าวหนึ่งเอากะเพราทะเลหนึ่ง
เป็นกับข้าวดีกว่า
อะไรอีก ที่เดี๋ยวเราสาวคิดไม่ออก
เดินนะคะเมนู
เอายำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้น เอาเลย สั่งเลยนะคะเพราะว่า
หมดคิดหมดอยากกินอะไรเอาดูเอา
เดี๋ยวเราสั่งกับข้าวก่อนนะคะบรรยากาศยามเช้าใสๆ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วมันไม่เริ่มออกแล้วมั้งมันออกแล้วเนี่ย
ออกแล้วพี่มด
<laughs> มันออกแล้วนะคะ
ไปอาบแดดใหม่
ไปอาบแดดใหม่นะคะยังดำไม่พอ
นั่นเลย
<laughs> วันนี้น้องฟิวสวย น่ารัก จะขอนาตาจีบน้องพิงเนี่ย
เอาเลยเต็มที่ไปเขาไม่มีแฟนทำไมก็ไม่น่าเกลียดอ่ะ
<laughs>
อืม
นี่นะคะทุกคนคุณตาเราได้อะไรนะกาแฟแล้วค่ะยามเช้า
อืม นั่นแหละกินสิ รออะไร
รู้สึกแก่ขึ้น
อ่ะพี่แน่กินค่ะ
ไม่มีเด็กชงกาแฟให้เลยเนี่ยทำไงเนี่ย
เด็กอะไร
เอาเด็ก
มือเนี่ยมือ
ไม่ถึงเธอไม่ถึงเธอไม่ถึงเธออะชงกาแฟ
ก็ชงไปแล้วเหรอ
คนนี้คนนี้
มันก็ชงแล้วเนี่ยมือเนี่ยก็มี
ก็ ใช่ก็พี่อยากจะกินกาแฟดำไม่ใช่เหรอพี่ก็
ก็หยิบมา
ก็ใช้เธอเนี่ย
กินสิ
จะต้องป้อนให้ด้วยไหมหรือยังไง
ไม่ต้องอ่ะ
พี่ไม่ได้ติดเตียง <laughs> เป็นไงล่ะเจอน้องฟริ้งเข้าไป
หวานปะ เออ มันมีแม่มาเลยเนี่ย แม่มันก็อย่างนี้แหละ
ชอบอยากชอบเมื่อกี้มือ
อืม
<laughs> ใช่ไหม
เออ
ใช
แล้วหนูกินอะไรลูก
่ กินข้าว
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
ชื่นใจ
ตอนนี้ก็ ชาเขียวเรามาแล้วเหมือนกันนะคะ ต้องเติมพลังด้วยชาเขียวนะคะเราอยู่สายเขียวอยู่แล้ว
อืมนั่นแหละ
น้องมอลาสายอะไร
สายโกโก้
สายโกโก้
แต่ว่ายังไม่อยากกิน
น้องฟริ้ง
เดี๋ยวก็โกโก้แต่ก็
โกโก้เห
โอ้เหมือน
ยังไม่
รอแก
กันเลย
อืม
แบบเข้มๆอย่างนี้เออ
ต้องเข้มๆแล้วเออ แบบน้ำตาลน้อยๆนิดนึง
นั่นไง
อืม
งั้น
ใช่หวานน้อยอย่างเข้ม
ลองชิมชาเขียวหน่อยสิ
ใช่เหรอชอบ
ๆอร่อย โอ้โหไปด้วยกันได้แล้วงั้นอะ
ไม่เดี๋ยวแย่งกันกิน
<laughs> แย่งกันกินแน่นอน
เออ
<laughs> อร่อยค่ะชาเขียวยามเช้า รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันตาเห็น
อืม
พี่มันต้องแบบลืมตาอย่างเงี้ยเหรอ
ลืมไม่ค่อยได้อ่ะ
มามามาดูดูหน้าเจ้าของช่องหน่อยสิ
อืม
แต่ของช่องนี่คือน่าสมมาก <laughs>
เหมือนจะออกจากป่าอ้อยมา
ป่าอ้อยไปเก็บอ้อยมาไง ไม่ใช่แล้วหรอกไปกินอ้อยมา
เออ
ช้างไงช้างไงหนูรู้ว่าจะพูดอะไรเนี่ย
เอาเลยชิงพูดก่อนเลย
หลายช้า
เล่นตัวเองก่อนเจ็บน้อย
เออ อาจจะเจ็บเยอะก็ได้แหม
แล้วนี่ก็ลองกับข้าวนะคะก็สั่งไปหลายเมนูนะคะอยากจะกินผักเพื่อนแน่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คุยกับใครก็ไม่รู้นะคะดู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  ดู
คุยกับสาวๆนั่นแหละ
สาวไหนคะ
ทีมงานเมียได้ยังมาอยู่ไงพี่ก็คุยแต่ผู้ชายแล้วไม่มีผู้หญิงหรอกเนี่ย หลานสาวรู้อยู่ใช่ไหม
เอา เริ่มเอะใจแล้วนะ
พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนหักเงินเดือน
ไม่
น่า
เริ่มเอะใจแล้วนะ
เดี๋ยวหักเงินเดือน
เริ่มเอะใจแล้วนะว่าเพื่อนแน่นี่เปลี่ยนใจไปชอบ
ผู้ชายหรือเปล่า
<laughs> ทำไมไว้ผมยาวนานเหลือเกิน
หลานสาวรู้ดีอยู่
<laughs> นี่นะคะทุกคนกับข้าวมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นนะคะ
อ่ะพี่มด อ่ะพี่มดพี่มดเลย
นี่ก็เป็นผักกะเพราทะเลค่ะ
รอทับพี แต่ลูก
รู้สึกว่าช่วงนี้พี่แน่ใช้หลามบ่อยนะ
มันจ้างแพงอ่ะ
<laughs>
จ้างแพงเขารู้อยู่ไงเถียงบ่อยๆนี่จะไม่ได้จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะ
ไป
ไอพี่มด อ่ะพี่มดเอาไปนี่ก็ไปก็ได้มา ให้คนอื่นเขาก่อนลุกเรามีคนมีมารยาท กินแล้วจ่าย
รู้จ้ะ
ให้
ตังค์
รู้จ้ะ
น้องมอนให้น้องมอน น้องมอนไปเข้าน้ำนะคะ
เดี๋ยวพูดอย่างนั้น
พอไหมพี่มดไอยพี่มด
โถยไม่พอกินเลยจ้ะเลยสั่งมาเป็นโถ
พอนิดเดียวนิดเดียว กินไม่อิ่มแน่แน่ <laughs> ไม่ใช่กิน
กินไม่อิ่มกินไม่หมดนะกินไม่อิ่มอ่ะ
ไม่ใช่กินไม่หมด
นี่ของลุง
ของลุงของลุง
ของคุณลุงนี่ต้องเอาไปโถ
พอถ้าพีเดียวพอลุงไม่ค่อยกินข้าว
ต้องกินใน
นี่
เช้า
โถ
ทัพพีเดียวเท่ากับสองทัพพีของ
อ่ะหนูเอา
ของคุณลุงอ่ะต้องกินในโถ
ปกติเขาไม่กินข้าวเช้าเขาบอกว่าไงนะนาต้าหนูหิวข้าวอ่ะ <laughs> งงมากเลยเขาไม่กินข้าวเช้าเขาบอกหนูหิวข้าว
งงเลยอ่ะปกติไม่กิน
นี่ไง เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ผักเลี้ยง ใบเลี้ยงใบเหลียงนี่คืออยู่ทาง
ใบอะไร
ใบเหลียง
ใต้เนาะ
ใช่มันอร่อยมากผัดใส่ไข่นะคะนี่มาใต้ต้องกินเมนูนี้ค่ะ
มาต้องกิน พี่ขอถ้วย ขอบคุณครับ
ผัดเลียงใส่ไข่ผัดใบเลียงใส่ไข่
อ่ะอ๋อมีแล้วเนาะอ๋อได้โอเคขอบคุณครับ หนูเอาแกงมาต้มจืดหนูยกต้มจืดมา
แล้วก็ต้มจืด ต้องกินต้มจืดด้วยนะเพราะว่าชีวิตจะได้สดชื่น
อืมยิ่ง
ได้ไหม
เกี่ยวไหม
ซุ่มซ่ามอยู่
เป็นผู้หญิงกับเขาสักวันลูก
ลวก ลวก
นี่ต้มจืดนะคะต้มจืดสาหร่าย
ตาตาตาครับ
ทะเลเหรอ
สาหร่ายทะเลทะเลอ้าว
ทะเล
มาทายกันว่าจะมีปูอยู่ปูกุ้งมึกกี่ตัว แทมแทมแทม เดี๋ยวจะบอกนะเป็น
โกง
<laughs> กุ้งได้อยู่อ่ะลูก ให้ลูกสาวก่อน
ให้น้องฟริงก่อน
ให้สาหร่ายทะเลด้วย ลูก ขอให้มาคนละตัวเช่นนาต้านะโอ้โห
โอ้ โห ทำร้ายหลาน
โทษลูก
เนี่ย
อีกแล้วอ่ะ
โทษลูกลูกขยับมาลูกขยับมาลูกมาลูกมา
หนูนะ
อ่ะ
ไม่ใครก็ใครสักคนต้องทำอะไรหก
ลูกไม่เอาลูกเออทิ้งมาลูกเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวสั่งให้กินใหม่อีกโถนึงขอโทษลูก
กุ้ง
กุ้งด้วย
เวลาจับกุ้งแล้วมือสั่น
กลัวกลัวไม่มีคอนเทนต์เหรอ
แล้ว
ก็กลัวจับกุ้งแล้วมือสั่น
กุ้ง
ลูกไม่โทษทีลูกนาต้าขอโทษนาต้ายอมเสีย
ดูวางนะเดี๋ยวมันจะหกอีกนะวางสัก
แต่จริงๆเรากินได้นะ
กินได้อ่ะ
ใกล้ใกล้ขอบเลยอะ
กินลูกกินลูกเอา จับกุ้งแล้วมือสั่นลูกพี่มอนต้องกินผักพี่มอนอ้วนแล้ว
เฮ้ย ว่าหนูไม่เอากุ้งนะ เดี๋ยวหนูตักเอง
ได้
พี่เอากุ้งไปเลย
เอาคนละกุ้งละตัวจริงๆอันนี้ของมดเอามดเอา
ไม่ใช่ของหนูของหนูอยู่นี่เดี๋ยวหนูตักเองหนูจะใส่ผักกินน้ำมาเฉยๆหนูไม่กินกุ้งหนูไม่กินกุ้ง
เอา นี่แหละมีคนนึงไม่กินกุ้งปลาหมึกก็มีอ่ะ กินเชิญ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
เชิญรับประทานค่ะ
เอาเลยอ่ะ คนจ่ายตังค์เปิดมอนจ่ายตังค์เปิดเลย โอ้มอนนี่คือเป็นคนที่สปอร์ตมากเลยตั้งแต่เจอกันมา
ก็รู้อยู่ว่าใครใจ
ลูกเขาจะมา
ใช่ไหมน้ำมัน
ลูกจะมา
ค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะคะ
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานแม่ นาต้าเอาน้ำแกงเทใส่ให้หนู
ใช่ แค่แน่เอาน้ำแกงเทใส่
แกงอะไรผัดกะเพรา
หลานนะคะ
แกยำของหนูเอาไปถ่ายเนี่ยยำวุ้นเส้นหนึ่งจริงๆของจริง
ค่ะทุกคนเมนูนี้มาใต้ต้องกินนะ
ของจริง แกงเห
ใช่
ใบเลี
ลียง
ใช่
ยงผัดใส่ไข่นะคะ
ตกลงเราจะถ่ายรูปเราจะกินข้าวเนี่ยถามหน่อย
น่ากินไหม ค่ะทุกคน
จะกินข้าวค่ะ
กินข้าวกินข้าวเลยค่ะกินเลยค่ะ
ใช่ใช่ ถ้ามาทานจะเปิดแล้วถ้ามาทานจะ
เรากินข้าวกันก่อนนะคะ
พี่ กินแกงเหลียงดีกว่ามาใต้ต้องกิน
ลุย
ดูมา
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ออกเดินทางก่อนนะคะ เดินทางไปไหนคะ
ไประนอง
ระนองระยองยะลา
นั่นแหละ
มันใกล้กันไหมคะ
ไป ส่งมดยะลาแล้วเราก็กลับกัน
ทำไมต้องไปส่งหนูที่ยะลา
สามชายแดนจังหวัดภาคใต้จ้ะลองไปใช้ชีวิตดูอาจจะเจอเนื้อคู่ที่นั่นก็ได้
จริงเหรอ
จริง
เจอระเบิดโค
ไปเจอเนื้อคู่เจ้าต้องฝ่าดงสมรภูมิระเบิดก่อนนะจ๊ะ
ทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ
พูดเล่นมันเป็นที่เที่ยวแล้วทะเลหมอกอายเวงอะไรแล้วก็คือเป็น
โอ้ย
นี่
ที่เที่ยวอะไรหมดแล้ว
ก็คือ
ไม่
ถ่ายด้านหลังพี่แน่นะก็คือมันก็จะรู้สึกเหมือนอาการประมาณว่าคุยกับแม่นะคะ
เหรอ
ยาวพอกัน
คือไม่ต้องฟังเสียงนะคะ
พูดถึงสามชัยไอ้ใต้น้องน้องบอกพี่น้ำว่าน้องจะมาเที่ยวภาคใต้พี่น้ำบอกมึงจะมาทำไมมึงไม่กลัวหรอกเขายิงกันตาย <laughs> น้องก็บอกเมียว่า
นะ เอาไม่ถึงขนาดนั้น
มึงไม่กลัวหรอกมึงจะทำไมทำไมพี่น้ำบอกเดี๋ยวมึงไม่มีชีวิตกลับมามึงจะทำไง
เหรอ
โอ้โห
พอดีแหละ
อะไรวะ
บอกหนูนะหนูยังไม่ได้ผัวหนูยังไม่ยอมตายบอกสิ
คือแบบอะไร
เออ
ต้องได้หนูได้ผัวก่อนบอกก่อน
น้องเนี่ยโอ้โหยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยพี่สาวน้องเป็นห่วงมากน้องมาก
เหรอ แหมพี่สาวม่อนนี่รักม่อนจังเลย
ชุมพรอันนี้เป็นตัวจังหวัดชุมพรใช่ไหมคะตัวเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แล้ว อันนี้เป็นเส้น รถไฟที่ว่าวิ่งลงใต้เลยเนี่ยก็วิ่งยาวไปเลยเนี่ย
ไหนคะ ไม่เห็นมันวิ่งเลย
อยากนั่งรถไฟ
ก็มันยังไม่นั่นนะเดี๋ยวม่อนจากรถไฟอ่ะเดี๋ยวเราจะจอดชุมพรแป๊บเขาให้ม่อนซื้อตั๋วแล้วเราก็ไปรอกันที่นู่นเลย
โอเคได้ เดี๋ยวนอนนอนรอเลยอะ
ไปเจอที่สงขลาเลย
นอน
สงขลานะคะ
นอนในรถไฟ
นั
อ่ืม
นเขา อยากมีอารมณ์ เขาเรียกว่าอะไรครับเปลี่ยนบรรยากาศไปอยู่บนรถไฟ
อย่าทรมานตัวเองเลย
ใช่เขาอยากไปอะไรไปสนุกบนรถไฟ
ให้เขาบอกมันสบายไม่ใช่ในรถไฟอะ
มันสบายสบายอะเออแอร์เย็นมาก
เหรอ
ใช่
อ่ะ
ไม่รู้นะไม่เคยนั่ง
นั่งจากอพิษณุโลกไป เชียงใหม่
เคยด้วยเหรอ มันเคยเหรอ
เคยสองครั้งแล้วเคยมาสอบไง
อ๋อนั่งรถไฟด้วยนะ
ใช่
อ๋อ
นั่งรถไฟไงก็อย่าเปลี่ยนบรรยากาศไงนั่งรถไฟ
แน่แล้วมากับใครล่ะถ้า
มาคนเดียวไง
ไม่เชื่อพี่เห็นในคลิปพี่เห็นในรูปอยู่พี่รู้อยู่
ในรูปอะไรหนูมาคนเดียว
มาพิษณุโลกนะ
หนูมาสอบอ่ะ
อืม
ตอนแรกค
อืมื
อตอนแรกหนูอ่ะหนู
อืม
นั่งจากอะไรนะนั่งรถเมล์นั่งรถทัวร์จากเชียงใหม่มาพิษณุโลก
เออ
พอมาถึงก็ดึกแล้วก็พักอยู่ตรงที่ขนส่ง
เออ
พิษณุโลกเสร็จก็ต้องขากลับอ่ะก็คือรีบกลับไง
แล้วนี่กลับ
ก็เลยให้เขาไปส่งที่ อะไรนะเขาเรียกว่าไอ้ท่ารถไฟอ่ะ
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟ
เออ
ก็เลยซื้อตั๋วโอ้กว่าจะไปถึง <laughs> นานมาก
เออ
จริงๆนะนานมาก
เออ
ตอนนั้นมาสอบ แล้วก็มารู้จักกับคนที่บนรถไฟแต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว
เลี้ยวซ้ายนี่ไปหาดไซรีไปเกาะเต่าก่อนเกาะเต่าก่อนนางยวนที่ขึ้นชื่อเนี่ยไปได้อยู่
เกาะเต่าอย่าไปอ่ะ
ต้อง นั่งเฟอร์รี่ไป
เหรอ
ว่าต้องนั่งเรือใหญ่ไปเพราะว่าคลื่นแรงมากพี่เคยนั่งใช่ไหมพี่เคยไปนั่งข้างหลังอ่ะ
อ้วกแตกไหมคะ
เขาเรียกเกาะอะไรนะ
เกาะเต่าเกาะนางยวน
เกาะเต่า
ใช่นะ
เกาะเต่าหน้าตาเหมือนเต่าเหรอคะ
ลองดู เกาะนางยวนเกาะ
เกาะเต่า
เกาะเต่า
เต่าเกาะนาง
ชุมพร
เกาะนายวนเดี๋ยวให้น้องมอน search หา
สวยมากแต่ว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวแคพัทยาไปพอขึ้นเกาะนะแล้วก็มันจะมีแหล่งดำน้ำขึ้นชื่ออะนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
เคยไปอยู่
สัญญาณอินเทอร์เน็ตเรา
พาสาวๆไปหลายคนต้องก่อนพาฝรั่งไปอยู่
อะไรเนี่ยสัญญาณ
สัญญาไม่ดีหรือหัวใจเธอมีปัญหา
สัญญาณใจไม่ดีไง
นี่ไงเจอแล้ว
ดูที่สวยไหมเกาะเต่าเกาะนางยวน้
โอ
ไปไหม
ไป
ลงไปก่อนนะพี่ส่ง
สวย
สวยมาก
อ่า
ไหนๆก็มาแล้ว
อ่า
ไป
มันมีเรือออกไปเที่ยวไม่ได้มีตลอดเวลาอันนี้มันต้องนั่ง
ไม่
อ๋
เรือ
มันต้องนั่งเรือไปหรือเปล่าตรงเนี้ย
อ
นั่งเรือเฟอร์รี่ไปใช่
มันไม่ทันหรอก
อย่าไปอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันมันต้องมาล่องเรือแต่เช้ามืดเลย
ไม่ทัน
เฮ้ย
มารอ
วิเกาะเต่าสวยเนาะ
สวยมากอ่ะน้ำใสมากอ่ะ
น่ะ
มันต้องนั่งเรือไปใช่ปะ
นั่งเรือไป
ไม่ทันหรอก
ไปทางนะคะตอนนี้ก็ไปหากินทุเรียนก่อนใช่ไหม
ดูรูปเอา
เราเอาเที่ยวเที่ยวในลูกก่อนแต่มีที่อื่นอยู่ใจเย็นเออ
ไปกินทุเรียนก่อน
เดี๋ยวให้น้องม่อนกับน้องฟิงไปกินทุเรียนก่อนนะคะส่วนเราก็
จัดไป
ขอดมกลิ่นเอาก็พอค่ะ
อืม
สงสาร
โอ้ยหนูไม่อยากกินทุเรียนหนูอยากกินมะม่วงเขาเนี่ย
อืมมันร้านปิดอยู่เลย
โอ้ย เนี่ยมะม่วงเขาบนหลังคานู่นในสวนเขานี่
อืมก็ไปดีใครไปห้ามเราเดี๋ยวพี่ส่งตำรวจทีเดียวเลย
ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ อ้าว แล้วก็อย่าลืมไปส่งกาแฟหนูทุกเช้าด้วยนะ
อืมไม่กินชาเขียวหรอกจ๊ะ
<laughs> ชาเขียวนั่นแหละก็
เออ
ต้องไปร้านกาแฟโอ้คุณยายขายอะไรอ่ะ
ลงไปซื้อที่ไข่เต่าจ้ะ
ไข่ปิ้ง
เออ
ไข่ไก่ปิ้งเหรอแล้วมันอะไรที่มันเป็นไม้ไม้ไม้นะคืออะไร
ลงไปดูสิจ้าอยากกินก็ลงไป
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวรถชน
อืม
ไม่พี่ว่าเดี๋ยวลงเดี๋ยวพี่เนี่ยจะ ออกรถนะพี่มดลง
ตัวใครตัวมันนะ
ไฟเขียวพอดี
แผนการนะ
เออทิ้งไปแล้วมีคนโดนทิ้งบ่อยไปกับพี่อ่ะ
<sighs> เอาอะไรแล้วเพื่อนแน่ว่าไม่อยากจะเถียงเพื่อนแน่นะคะตอนนี้เพราะว่าเรามากับเขานะคะ
อืม
ก็ ค่อยเถียงตอนที่เป็นถิ่นเราค่ะ
อืมไป
<laughs> ไม่ใช่ว่าจะหยุดเถียงนะ
ก็ไปเถียงต่อใช่ไหม
เข้าไปเถียงต่อตอนที่เป็นถิ่นเราเนาะน้องฟิงเนาะ เพราะว่าถ้าโดนทิ้งกันทานเดี๋ยว ไม่เป็นไรหรอกปากเรามี
ไปไป
<laughs> ไปไปไป จริงนะเดี๋ยวดูข้างหลังเนี่ยก็คือเหมือนแม่นะนี่ก็แบบ ถักเปียอีกนิดนึงนี่ใช่เลยอะ
ให้น้องพีคถักเปียให้น้องพีคก็ชอบอยู่
<laughs> น้องฟิงถักเปียให้นาต้าเลยทุกทุกเช้า
ผมไม่ค่อยพอให้ผักอะไร
ไม่ใช่
บาง
ไม่ใช่ <laughs> พอทาปุ๊บ
ว่าด่าแล้ว
พอทาปุ๊บเอาหน้าผากหายไม่ใช่หน้าผากหายเอาหน้าผากล้น <laughs> นั่นหน้าผากที่แบบคือแบบมันปิดด้านหน้า เอาผมด้านหลังหายคราวนี้ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ให้น้องฟิงน้องม่องไปหาทุเรียนกินก่อนนะคะเดินทางกันต่อเลยค่ะ สาธุ
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองชุมพรนะคะ
ครับ
นี่
ไว้บนรถละ
ไหว้บนรถแล้วค่ะ
อันนี้คือใจกลางเมืองแล้วเป็นศูนย์ราชการ
ใจ ใจกลางเมืองของจังหวัดชุมพรเหรอคะ
ใช่แล้วก็ที่เราผ่านตลาดมารถเยอะมาก
อ๋อ
รถเยอะจริง
นี่เราจะเลี้ยวรถไปไหนคะ
เลี้ยวมาไหว้ศาลหลักเมืองเราก็จะไปนี่ไงเห็นชัดๆไหม
นี่นะคะอยู่ตรงข้ามกับอำเภอชุมพรนะคะอำเภอเมืองชุมพรค่ะ
นี่น้องมดเห็นยังชัดยัง
ชัดมาก นี่ค่ะสาธุ
ไปนะครับไปแล้วนะ
ไปค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็
เข้าเขตละยอง
เข้าเขตของระยอง
ยะยองยะยา
ระนอง ระนองใช่ไหมพี่
ระนองใช่ ไม่แน่ใจว่าเขาให้ขึ้นหรือเปล่า
ระนองระยองยะลา
อันนี้คือไฮไลท์ของการมาที่ ระนองหนึ่งที่คือเป็นภูเขาหญ้าจ้ะ เขาบอกว่าจะไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นแล้วก็หญ้าจะเขียวตอนนี้คือมันหน้าแล้งไงก็
ข้างบนนู่นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เขาเคย
ปลูกแล้ว
ให้รถขึ้นแล้วก็ไม่เคยให้รถขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยมีมาเราก็ขับไปดีกว่าเนอะ
อ๋อ
ลองดูเมื่อกี้มีคนขับรถออกมา
อืม
เพราะว่ามันดูไกลๆดูวิวได้แต่ว่า พี่บอกว่าเนี่ยคล้ายๆดอยปุยที่แม่ฮ่องสอนแต่พี่ยังไม่เคยขึ้นนะเขาบอกแนวเนี้ยแต่ว่าดอยปุยจะสูงกว่านี้
แต่ดอยปุยจะขึ้นสูง
ใช่เดี๋ยวไว้มีโอกาสได้ขึ้นดอยปุย
ต้องเดินขึ้นนะคะ
ต้องเดินขึ้นอันนี้ไม่แน่ใจว่าเดินขึ้นหรือว่ารถขึ้นได้ป่ะไม่รู้นะ
ภูเขาหญ้า
เดี๋ยวนาต้าว่า ไม่ว่าน่าจะ
นั่นไงเขาเดินขึ้นอยู่นะ
รถขึ้นนะ อ๋อนี่ไง มีทางเดินขึ้นให้มดเดินแต่พี่ไม่เดินอ๋อรถจอดนี่รถจอดนี่
ว้า อ๋อมันเป็น
อ๋อนี่ไงอ๋อไฮไลท์นี่ไงนี่
อ๋อนั่นไงวัวควายอยู่นู่น
มีคน ไปถ่ายรูปได้ไปมดไป
ไม่ได้นู่นอยู่ไกลๆนู่นเขาเลี้ยงวัว
อ๋อเขาจอดตรงนี้ไง
นี่ไงมันเป็นภูเขาหญ้า
นี่บ้าเขาก็เอามากันเนี่ย
จะถ่ายรูปเหรอ
มันแห้ง
นู่นค่ะ
ให้เดี๋ยววนไปก็ได้อยากถ่ายไหมบางทีน้องฟิงไปถ่ายสักรูปเก็บไว้ไปน้องตาอาจจะได้มาน้ำตกจริงตรงนี้มันน้ำตก
มันร้อนค่ะ โอ้ย มันมีเอามอเตอร์คอร์สมาด้วยอ่ะ
น้ำตกไม่มี
มันตายหรือว่าเขา
มัน
หญ้ามันนี่กันหน้าแรงไงลูก
โอ้โหเป็นภูเขาหญ้าเขาบางคนเขาขับรถเครื่องขึ้นไปเนี่ย
ไม่อยากขับลงไปเลยเขาดาวเนี่ย
พี่เดี๋ยว แค่นี้ก็ได้พี่มันอารมณ์ถ่ายรูปมันร้อน
ร้อนนะดูทรงแล้ว
หรอ น้องฟิงไม่ถ่ายใช่ไหมลูก
นี่ค่ะ
ไม่เป็นไร
นี่บรรยากาศนะคะก็
รถน้องม่อนครับเดี๋ยวผมรับน้องม่อนก่อน นี่ไงรถน้องม่อนไง
ข้างหน้าก็ คือ มันอยู่ในกล้องเนาะ
นี่ไงรถน้องม่อนไง
อากาศก็จะอุ่นๆนะคะไม่ใช่อุ่นหรอร้อนมาก
รถน้องม่อนไงก็นี่ไง
น่ารักมากเลยพี่แนน
ดูดิรถโดเรมอนนี่ไง
เดี๋ยวพี่แนนซื้อรถให้พี่มดเนี่ย
เนี่ยเราจะซื้อรถให้ม่อนคันเป็นแบบเนี้ย
ฮะ อ๋อ สาโทถ้าซื้อจริง ไม่เชื่อหรอก
เดี๋ยว
เนี่ย
จริงสิพี่อยากซื้อจริง
ดูสิ ก็จะเป็นภูเขาล้นๆนะคะ
นี่มันใส่เอง
อารมณ์คล้ายๆดอยปุยค่ะ
วิ่งไปถ่ายสองรูปไปลูกเดี๋ยวป้าเก็บไปให้ไปเอากล้องหนูไป
เดี๋ยวให้พี่แน่ไปถ่ายรูปกับน้องฟิงก่อนนะคะ
เออไป เอาขึ้นไปถ่ายรูปข่าวก่อน ไปไปไป
โอ้ยสภาพ
ใส่หมวกเร็ว เดี๋ยวไปแล้ว
หัวล้าน
อ๋อ เรา
ให้น้องฟิงไปถ่ายรูปนะคะ
ร้อนละ ไม่เข้าละ
โอ้ เอาเร็วพอ
ลงไหมพี่มด
ไม่แล้วอ่ะอากาศมันร้อนมากแล้วก็มัน
ร้อนอ่ะมันเป็นภูเขาเราก็เคยเห็นแล้วไง
ที่บ้านเรามีเยอะแยะ
เออเราเบื่อแล้วเนาะเราตื่นเต้นกับทะเลมากกว่านะ
แต่ตื่นเต้นกับทะเลมากกว่านะคะเพราะว่าบ้านเรามีภูเขาเยอะมากค่ะ
ใช่มันไม่ค่อยเท่าไหร่
ภูเขาร้อนๆอย่างนี้นะคะ บ้านเราร้อนกว่านี้
อยากร้อนไหมนู่น
ร้อน
ไป เราไม่ไหว ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ให้น้าหลานถ่ายรูปก่อนนะคะ